จะให้ผอมได้ยังไงอ่ะก็ในใจอ่ะอยากกินแต่เธอเนี่ยการเมืองทำให้คนแตกแยกการกระแทกทำให้คนแตก ไม่รู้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 
อีตอแหล
ใครรู้คอมเมนต์มาฮะเนี่ยใครรู้คอมเมนต์มาฮะคำคมอะไรมึงเนี่ย ส้มอะไรดีที่สุดส้มมุดว่าเรารักกัน <laughs> ไอ้ กูนึกไม่ถึงเลยเนี่ย ช่วงนี้จำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจำนำ <laughs> อดทนหน่อยฮะเดี๋ยวยุคสมัยก็เปลี่ยนให้นิดเดียว ก็เรามันไม่ใช่ยาสระผมนี่เลยไม่มีสิทธิ์เข้าตาเธอเนี่ยเธอให้เราเป็นที่พักใจแต่เธอดันไปทับกับคนนั้นโอ้เธอเจ็บจี๊ดมึงไปทับเขาอ่ะเขาก็ไม่ร้องไปทำเขาท้องอ่ะเขาก็ไม่รับได้เป็นแค่พี่น้องอ่ะไม่ร้องนะครับ เรียนไปก็ปวดหัวไปหาผัวดีกว่า <laughs> ไอ้สัสกูอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่มึงเหลือเกิน แคปชั่นไม่รู้แต่แคบหมูไม่แน่เออแคบหมูไม่แน่ร้านนั้นไอ้สัสอะไรอะไรอะอะไรแคบหมูอะไรมึงไอ้สัส เขาบอกเลิกเราต้อง move on แต่ถ้าเราหิวเราต้องทอดไข่กินเออทอดไข่อะไรมึงไงเดี๋ยวกูเอาไข่เฟี้ยงหน้ามึงไอ้สัสปลาวาฬไม่ใช่ปลาเหมือนที่คุยมาไม่ใช่แฝดโอ้โห คมกริบ